สวยๆ มีให้คุณได้เลือกใช้ทั้งสีเงินด้าน สีโครเมียม รับน้ำหนักได้มากถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัมเชียวนะคะ ความพิเศษที่อยู่ในลูกเล่นของการเปิดการใช้งาน คือเมื่อคุณดึงตัวหน้าบานออกมาจนสุด ชุดอุปกรณ์สามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้ด้านละถึง เก้าสิบ องศานะคะ ช่วยให้คุณสามารถหยิบสิ่งของได้อย่างสะดวกสบายค่ะ รื่นเงียบด้วยคุณสมบัติพิเศษของระบบ Soft Stop นะคะ ที่มีอยู่ในระบบราง คุณจึงมั่นใจได้ว่าทุกการเปิดการใช้งานยังมีความนุ่มนวลและความแข็งแรง และนี่คืออุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ดีๆ จาก Home Decorative Products ที่เรานำมาฝากกันค่ะ
โอ้โห แบบนี้เรียกว่าเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าเลยนะครับ เก็บ
ค่ะ
ครับ
ของได้อย่างเต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะฮะ
ใช่แล้วอืม
ถูกต้องแล้วครับ และสำหรับวันนี้นะครับทางรายการโชว์รูมก็มีของที่ระลึกมาฝากด้วยนะครับ ก็เป็นเสื้อสวยๆนะครับ
ครับผม
นี่มอบให้ สอง ตัวเลยนะครับ
ใส่คู่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
นะครับครับนะครับ
พี่อาร์มนี่เลย
เป็นเสื้อของโชว์รูมนะครับที่สองก็คือนี่เลยอุปกรณ์
ค่ะ
Dispenser Swing นะครับจาก Home Decorative Product ครับตัวนี้จะได้ดูรายละเอียดเวลานำไปใช้ได้นะครับ
ครับผม
ครับ
และที่สำคัญที่สุดครับนี่เลยครับ โครงการ The Plaza พระรามสามสุขสวัสดิ์โดย เอ พี ครับ
ขอบคุณมาก
ครับมอบให้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
จะซื้อบ้านเพิ่มนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> ใช่ค่ะและถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะ
นะครับครับ
อยากติดตามโครงการดีๆของ เอ พี นะคะสามารถเข้าไปได้ค่ะที่เว็บไซต์นะคะ
ครับผม ที่ไหนครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ขีดไทย ดอท คอม นะคะ
ครับ
และตอนนี้นะคะ วันนี้เทปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการตกแต่งสถานที่ที่ดื่มไวน์ใช่ไหมคะ
ร้านอาหารอืม
ครับ
เราก็ต้องมีที่รองแก้ว
ใช่
ใช่สำคัญมาก
สวย
ใช่
ครับ
ๆค่ะ เพราะฉะนั้นโชว์รีลของเราวันนี้นะคะเกก็จะพาไปดูว่าการตกแต่งเนี่ยที่รองแก้วสวยๆเนี่ยเป็นยังไงค่ะ
ครับ เกรซจะชวนคุณผู้ชมทำเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ
โอ้โหนี่
ห้ามกระพริบตา
ครับ
ช่วงโชว์รีลของเกสในวันนี้นะคะ เกสจะมาสาธิตการทำที่รองแก้วค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะเริ่มจากลวดลายที่เกสเลือกนะคะ วันนี้เกสเลือกเป็นลายใบไม้นะคะ แต่เนื่องจากเกสอยากให้ที่รองแก้วของเกสมีมิตินะคะ เกสก็จะเลือกตัดรูปใบไม้นะคะ ที่มีขนาดไม่เท่ากันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาทาบกับผ้ากำมะหยี่นะคะ ที่เราเลือกสีเอาไว้แล้วนะคะกรีดเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็ใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรธรรมดานี่แหละค่ะ ตัดผ้ากำมะหยี่ของเรานะคะตัดเสร็จนะคะ เราก็ได้ใบไม้หลากสีใช่ไหมคะ ทีนี้เราต้องมายึดติดกันด้วยกาวยูฮูธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ พอได้เป็นใบไม้นะคะสามสีของเราแล้ว ขั้นต่อมานะคะ เรามาทำลายเส้นของใบไม้นะคะ ใช้ชอล์กเนี่ยนะคะ ขีดด้านหลังจะดีกว่านะคะ เพราะเราจะเย็บจากด้านหลัง นะคะทำให้เป็นเส้น ลายเส้นของใบไม้ พอขีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นเส้นของใบไม้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เก๊ก็เลือกด้ายสีทองนะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของ The Palazzo ที่นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ที่รองแก้วจากผ้ากำมะหยี่ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหม มาแล้วค่ะกลับจากช่วงโชว์รีลนะคะ
ครับ
นี่ค่ะที่รองแก้วสวย
อือ
โอ้โ
ไหมคะใบไม้
หือสวยมากครับ
ห
มีหลายชั้นด้วย
ให้อีคิวอันหนึ่งให้พี่ตุ้มอันหนึ่งค่ะ
ขอบคุณเลยครับ
เอาละครับ ใครดูรายการเราติดใจช่วงไหนๆก็ตามนะครับ สามารถดูซ้ำย้อนหลังได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ dot dec media thailand dot com นะครับ หรือว่าที่ Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท facebook ดอท คอม สแลช showroom ที วี นะครับ เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กันได้นะครับ
และสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เดอะพาราโซพระรามสามสุขสวัสดิ์โดย เอ พี ครับสวยมากๆทีเดียวครับ
ครับผม
สวยค่ะสวย
ใช่ครับผม
ครับ
จริงๆค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับชุดพิธีกรสวยๆ เช่นเดียวกันนะคะจาก
อืมนะครับ
เอฟ ซี ยู เค นะคะแล้วก็แก๊ป
ครับ
ค่ะ และ เอฟ คิว แอนด์ แอล ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องนะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับ หลังจากที่เราออกแบบร้านอาหารสวยๆไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะไปออกแบบอะไร
สัปดาห์หน้านะครับเราจะ
ใครมาคะ
อีคิว
ไปแบบมีสไตล์กันนะฮะ
ครับ
อืม
กับคุณหลุยหลุยจากละครเรื่องบางรักซอยเก้านะครับ
อ
อ๋
เดี๋ยวไปดูกันแน่นอน
ื
อ
นะครับ
มค่ะแฟนคลับห้ามพลาดนะคะ
นะครับ ใช่แล้วครับและสำหรับวันนี้นะครับเราสามคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ